ธรรมะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชามนศักดิ์ศรีวัฒนา ชื่อเล่นชื่อน้องสตางค์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับห้า วันนี้จะมาร้องเพลงใครหนอค่ะ
ใครหนอ รักเราเท่าชีวิต ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายไม่คิดทำลายใคร นะ ใครหนอเห็นเราเศร้าสวงใน ใครหนอเอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใครหนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่า พื้นพระสุธา นภากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภา มาแทนกระดาน เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอ รักเราเท่าชีวัน ใครหนอใครกันให้เราขี่คอ ใครหนอ ชักชวนดูหนังสีจอ รู้แล้วละก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ